พระสูตรสั้นๆ ชื่อว่าโยคะ โยคะเป็นความหมายที่ลึกซึ้ง ขอสาธยายให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะคะ ภิกษุทั้งหลาย โยคะสี่ประการนี้ สี่ประการเป็นอย่างไรคือ กามโยคะ ภวโยคะ ทิฏฐิโยคะ และอวิชชาโยคะ ภิกษุทั้งหลาย กามโยคะเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมไม่รู้ชัดซึ่งความคิด ความตั้งอยู่ไม่ได้ คุณ โทษ และอุบายเครื่องสลัดออก แห่งกามทั้งหลายตามความเป็นจริง เมื่อเขาไม่รู้ชัดซึ่งความเกิด ความตั้งอยู่ไม่ได้ คุณ โทษ และอุบายเครื่องสลัดออกแห่งกามทั้งหลาย ตามความเป็นจริง ความกำหนัดเพราะกาม ความเพลิดเพลินเพราะกาม ความเยื่อใยเพราะกาม ความหมกมุ่นเพราะกาม ความกระหายเพราะกาม ความเร่าร้อนเพราะกาม ความหยั่งลงในกาม และความทะยานอยากเพราะกามทั้งหลาย ย่อมเกิดขึ้น นี้เราเรียกว่ากามโยคะ ภิกษุทั้งหลาย กามโยคะเป็นดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ก็ภวโยคะเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมไม่รู้ชัดซึ่งความเกิด ความตั้งอยู่ไม่ได้ คุณ โทษ และอุบายเครื่องสลัดออกแห่งภพทั้งหลาย ตามความเป็นจริง เมื่อเขาไม่รู้ชัดซึ่งความเกิด ความดับ คุณและโทษ และอุบาย เครื่องสลัดออกแห่งภพทั้งหลาย ตามความเป็นจริง ความกำหนัดเพราะภพ ความเพลินเพราะภพ ความเยื่อใยเพราะภพ ความหมกมุ่นเพราะภพ ความกระหายเพราะภพ ความเร่าร้อนเพราะภพ ความหยั่งลงในภพ และความทะยานอยากเพราะภพในภพทั้งหลาย ย่อมเกิดขึ้น นี้เราเรียกว่าภวโยคะ ภิกษุทั้งหลาย กามโยคะ ภวโยคะ เป็นดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ทิฏฐิโยคะเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมไม่รู้ชัดซึ่งความเกิด ความตั้งอยู่ไม่ได้ คุณ โทษ และอุบายเครื่องสลัดออกแห่งทิฏฐิทั้งหลาย ตามความเป็นจริง เมื่อเขาไม่รู้ชัดซึ่งความคิด ความตั้งอยู่ไม่ได้ คุณ โทษ และอุบายเครื่องสลัดออกแห่งทิฏฐิทั้งหลาย ตามความเป็นจริง ความกำหนัดเพราะทิฏฐิ เพราะความเพลิดเพลิน เพราะทิฏฐิ เพราะเยื่อใย เพราะทิฏฐิ ความหมกมุ่น เพราะทิฏฐิ ความกระหาย เพราะทิฏฐิ ความเร่าร้อน เพราะทิฏฐิ ความหยั่งลงเพราะทิฏฐิ และความทะยานอยากเพราะทิฏฐิ ในทิฏฐิทั้งหลายย่อมเกิดขึ้น นี้เราเรียกว่าทิฏฐิโยคะ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย กามโยคะ ภวโยคะ ทิฏฐิโยคะ เป็นดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ก็วิชชาโยคะ ขออภัยค่ะ ภิกษุทั้งหลาย ก็อวิชชาโยคะเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมไม่รู้ชัดซึ่งความเกิดความตั้งอยู่ไม่ได้ คุณโทษ และอุบายเครื่องสลัดออก และผัสสะ ผัสสา ผัส สายตนะหกประการตามความเป็นจริง เมื่อเขาไม่รู้ชัดซึ่งความเกิดความตั้งอยู่ไม่ได้ คุณโทษ และอุบายเครื่องสลัดออกแห่ง ผัสสายตนะหกประการตามความเป็นจริง ความไม่รู้ความไม่หยั่ง รู้ในผัสสายตนะหก ย่อมเกิดขึ้น นี้เราเรียกว่าอวิชชาโยคะ ภิกษุทั้งหลาย กามโยคะภวโยคะ ทิฏฐิโยคะ และ อวิชชาโยคะเป็นดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยอกุศลธรรม อันเป็นบาป อันเป็นเครื่องเศร้าหมอง เป็นเหตุให้เกิดในภพมีความกระวนกระวาย มีทุกข์ เป็นวิบาก มีชาติชรามรณะต่อไปอีก ฉะนั้นเราจึงเรียกว่าผู้ไม่เกษมจากโยคะ ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แลโยคะสี่ประการ ค่ะ โยคะทั้งหมดนี้ที่พระศาสดากล่าวมาก็ มีความหมายเรียกว่าการกระทำอย่างเป็นระบบระเบียบเรียกว่าโยคะ